คุณแต่งตัวอะไรมาทำไมคุณมาสภาพแบบนี้อ่ะ
หืมสภาพแกนี่มันไม่ไหวเลยนะ เนี่ยนี่อะไรอ่ะ
เออ
เสื้อผ้ารถน้ำมันเครื่องยี่ กลิ่นควันรถ ซันนี่วันเกิดแฟนแกทั้งทีแกไม่ให้เกียรติแฟนแกหรือไงยะ
เออ เออ คือก็ฉันรีบไงฉันกลัวมาไม่ทันน่ะ
แกไปเลย ไปล้างหน้าล้างตา เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขาจะกินข้าวไม่ลงเอาไป
โอเคโอเค
หืม
ฟ้ารออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวซันมานะ
นี่ยายฟ้า ฉันถามจริงๆเถอะมันมีอะไรดีนักหนายะ
มันก็ไม่ได้มีอะไรดีหรอก แต่
แต่อะไร
โอ๊ย แต่มันสัญญากับฉันว่ามันจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ฉันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ฉันอยากได้มากด้วย ฉันแค่อยากรู้ ว่ามันจะทำได้จริงตามที่ปากมันพูดไหม
ของขวัญ ของขวัญอะไรยะ
โอ๊ยถามมากเรื่องเดี๋ยวก็เห็นเองแหละถ้ามันหามาได้นะ
แล้วถ้าหามาไม่ได้ล่ะ
ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันกับมันจะได้เจอกัน
ตายแล้ว แกฉันตักให้ไหม
เอาสิ
อืมอันนี้เห็ด
ฟ้า เรียบร้อยแล้ว
ไหนละของขวัญ
ฟ้าจะเอาตอนนี้เลยเหรอ
อืมเอามาสิ
ได้แป๊บหนึ่งนะ ฟ้าลองเปิดดูเองนะ สุขสันต์วันเกิดนะฟ้า
ไว้
นี่มาอะไรกันซัน
ก็ของขวัญวันเกิดไง
ของขวัญวันเกิดเหรอ ฉันบอกว่าฉันอยากได้ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดไม่ใช่ chocolate ราคาถูกๆแบบนี้
ว้ายฟ้า ฟ้าทำอะไรของฟ้า
ก็ฉันบอกแกไปตั้งแต่แรกแล้วนี่ว่าอยากได้ iPhone แล้วก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแต่นี่อะไรอ่ะหาไม่ฉันไม่ได้แต่กลับไปเอา chocolate ราคาถูกตามร้านสะดวกซื้อแบบนี้มาให้เหรอ กระจอกวะ แชมป์กลับ
เออแกแกแก แล้วค่าอาหารเนี่ยยะ
ค่ามันจ่ายสิไป
เดี๋ยวก่อนฟ้า ฟ้าจะไม่ตั้งใจเปิดจริงๆเหรอ
ทำไมต้องเปิดด้วย ก็เห็นเห็นกันอยู่นี่ว่ามันเป็น chocolate อะ และฉันก็ไม่ได้อยากได้มันด้วย ไก่แค่ซื้อของที่ฉันอยากได้เนี่ยยังไม่มีปัญญาเลย ฉันไม่น่าทนคบไก่ช่างยนต์กระจอกกระจอกแบบแกมาได้ตั้งปีหนึ่งเลยวะเสียเวลา
พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะฟ้า
ก็หมายความว่าฉันจะเลิกแกไงล่ะแล้วต่อไปเนี้ยก็ไม่ต้องมาเจอฉันอีก
กะอีเรื่องแค่นี้ต้องเลิกกันเลยเหรอ
ใช่ ก็มันพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วนี่ ว่าแกดูแลอะไรฉันไม่ได้เลย แกแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ย ยังหาซื้อให้ฉันไม่ได้แล้วแบบนี้อนาคตฉันอะจะฝากไว้ที่แกได้ไงวะ
เออ ซัน แกต้องยอมรับความจริงนะ ว่าแกเนี่ยคงไม่มีปัญญาดูแลฟ้าหรอก ฉันขอโทษที่พูดคำนี้นะ แกออกไปจากชีวิตเพื่อนฉันซะ ไป
ได้ งั้นฟ้ารออยู่ตรงนี้นะ ซันจะไปหาสิ่งที่ฟ้าต้องการ ไม่ต้องไปไหนด้วย
ยายฟ้ามันจะไปไหนอ่ะ
โอ้ยฉันจะไปรู้ไหมล่ะ
นี่แหละที่ฟ้าต้องการ แต่ ต้องเซอร์ไพรส์สักหน่อย ชิบเรียบร้อย ได้ แต่พี่จะพิสูจน์ให้รู้ว่า สิ่งที่ฟ้าต้องการพี่จะหามาให้ได้
ไปแก
กลับ
ไม่ต้องไป ฟ้ารู้ปะ chocolate เนี้ย ซันแค่เอามาหลอก โทรศัพท์มันอยู่ข้างใน ซันอยากจะเซอร์ไพรส์ไง
จริงเหรอซัน
นี่ใบเสร็จ ที่ซันไปซื้อมาเมื่อเช้า
มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
เป็นไม่ได้ดิฟ้า ก็ฟ้าบอกเองเนี่ยว่า ฟ้าอยากได้ iphone รุ่นใหม่ ซันตั้งใจเก็บเงิน เพื่อซื้อให้ฟ้าเลยนะ แต่ซันก็ไม่คิดเลยนะว่าฟ้าจะทำอย่างนี้กับซันนะ
อ๋อ ฟ้าขอโทษอะซัน ตอนนี้ฟ้าก็รู้แล้วอะว่า ซันตั้งใจซื้อให้ฟ้าจริงๆอะ เอาเป็นว่า ฟ้าขอดูหน่อยได้ไหม
ได้ฟ้า ก็ถือซะว่านี่เป็นข้อพิสูจน์นะ ว่าซันเนี่ย สามารถดูแลฟ้าได้
อืม
เฮ้ยไว้ ฟ้า โอ๊ย
ไอ้ซันนี่แกเป็นบ้าอะไรวะแกโยนโทรศัพท์ลงน้ำทำไม
เอ้าถามโง่ๆก็ยอมให้มันพังไง
เพื่อ
<laughs> เพื่ออะไรเหรอ ถึงฟ้าจะได้ไม่ได้เนี่ย ก็เลิกกับซันอยู่ดีปะ
ฉันมันรู้ได้ไงวะ
นี่ซันอย่าบอกนะแกแอบฟังฉันคุยกันอะ
ไม่ใช่
หรือว่า มีใครไปบอกแก
ไม่มี คนที่บอกเนี่ยคือนางฟ้าไงนางฟ้าจากสวรรค์เนี่ย
โอ๊ย
มันมาบอกฉันเนี่ยว่าให้มาพูดกับพวกแกไงไอ้พวกชั่ว
ว้าย
คุณอย่าเพิ่งไปนะคะ
คุณ คุณจะมาขวางผมทำไมผมจะไปหาแฟนผม
คุณไม่ต้องเอาของนี้ไปให้แฟนคุณหรอกค่ะ
อะไรของคุณเนี่ยฮะ พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ฉันก็หมายความว่าต่อให้คุณจะมีของขวัญไปให้เขาหรือไม่มี ยังไงเขาก็เลิกกับคุณอยู่ดีค่ะ
ว้ายตายแล้ว นี่หมายความว่าแกจะเลิกกับมันงั้นเหรอ
ก็ใช่อะดิแก ฉันเบื่อหน่ายเต็มทีละที่คบกับไอ้ช่างยนต์กระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะแกรู้ปะ ฉันจะเอามันไปเจอใครไปโชว์เพื่อนกลุ่มไหนก็ไม่ได้เลยอะก็มีแต่แกเนี่ยแหละที่ฉันว่าโชว์อะ
อืมปากหวานนะยะ ฉันสวย
ว่าไงนะ นี่คุณได้ยินที่แฟนผมคุยกับเพื่อนทุกคำเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ ฉันเอาเรื่องนี้มาเล่าให้คุณฟังอะคือฉันไม่ได้ตั้งใจฟังนะคะ <laughs> มันได้ยินไปเองอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ คุณไม่ผิดหรอก นี่คุณรู้ปะ ผมอุตส่าห์ตั้งใจเก็บเงิน เพื่อจะมาซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่เขาอยากได้อะ ผมไม่คิดเลยนะว่าเขาจะคิดกับผมแบบนี้
ฉันว่าคุณใจเย็นก่อนนะคะ ฉันต้องขอโทษคุณจริงๆนะคะที่เอาเรื่องนี้มาบอกคุณนะคะ
มันไม่ใช่ความผิดของคุณหรอกครับ ผมเองต้องขอบคุณคุณมากกว่านะครับ ถ้าคุณไม่บอกผมเนี่ย ผมคงไม่รู้ธาตุแท้และนิสัยของแฟนผมและเพื่อนของผมครับ
ค่ะ ฉันยินดีค่ะคุณ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
งานเนี้ย จบไม่สวยแน่ ฉันไม่สนใจไง ในเมื่อเธอจะเลิกกับฉันเนี่ย เธอก็ต้องได้อยู่แล้วอะ ก็ดีแล้ว จะได้เห็นท่าแท้และก็สันดานต่ำๆของเธอไง
นี่ไอ้ซัน นี่แกด่าฉันสันดานต่ำเหรอฮะ แกมันแค่ช่างยนต์กระจอกกระจอก
แล้วไงฮะทำไม
ยังไงเนี่ยฉันก็ได้ของมาแล้วเว้ยไปไหนก็ไปเลย
ได้ของเหรอแน่ใจเหรอ เอ๊ะ แล้วนี่มันอะไรอ่ะ ฮะ กล่องมันคล้ายๆกันเหมือนกับโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะ นี่อีโง่ในนั้นน่ะมันไม่มีโทรศัพท์หรอกเว้ย
ไอ้ซัน นี่แกหลอกฉันเหรอฮะ
ก็ใช่ดิวะ ดีแล้วได้เลิกกันสักทีส่วนแกแชมป์แหมคิดว่าเป็นเพื่อนกันฉันจะบอกความลับให้ผัวแก แฟนใหม่มันอะอยู่ที่อู่ฉันไง แกคงไม่รู้สินะ
ไอ้ซันแกกลับมาดีนะเว้ยไอ้ซันไอ้บ้าไอ้ซัน
เอ้ย ยีฟ้า เบาๆชาวบ้านเขามองกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ โห พื้นที่นี่สามสิบไร่ ตรงตามที่ลูกค้าต้องการเลยอะ รอดแล้วกู แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยกูตายแน่เลยวะ ว่าแต่ ใครเป็นเจ้าของวะเนี่ย ลุง ลุง เฮ้ยลุง นี่ผมเรียกลุงหลายครั้งแล้วเนี่ยไม่ได้ยินหรือไงวะ
ก็ก็ลุงร้องเพลงอยู่จะไปได้ยินอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไร
คือ ผมจะถามว่าที่ผืนนี้ ใครเป็นเจ้าของ
อ่าอ่า ที่นี่เป็นของลุงเอง <laughs> ทำไมอ่ะ
ตลก ลุงจะบอกว่าลุงเนี่ยเป็นเจ้าของที่สามสิบไร่เนี่ยนะ ดูสภาพตัวเองด้วยแค่คนเก็บขยะ มึงละเมอหรือเปล่าวะ
เปล่าเปล่าลุงไม่ได้ละเมอลุงลุงเป็นเจ้าของที่ที่ที่ตรงนี้ทั้งหมด
เฮ้ย พอ มึงจะปวดประสาทกูด้วยป่ะ มึงอ่ะ ไปเก็บขยะตรงนู้นไป อย่าทำกูเสียเวลาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพนมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะมึงบ้าหรือเปล่าวะ
อาบ้า
มึงมาจับกูทำไม
ฮะ
มึงรู้ไหมว่าชุดกูเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะ
เอาชุดไม่ได้บ้าลุงไม่ได้บ้า ลุงไม่ได้บ้าจริงๆไม่บ้าไม่บ้า
แกนี่ มึงกลัวประสาทกูใช่ป่ะ
ไม่
ได้เดี๋ยวมึงเจอกู
ไม่ไม่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 
แก กวนประสาทกูใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกู
เจอ ฮ่าฮ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นยังไง ทีนี้มึงยังหัวเราะกวนประสาทกูอยู่ไหมไอ้แก่
กลัวแล้ว
โถ่เอ้ย เสียตอนนี้วะ ร้อนก็ร้อนเสียลมว่ะเฮ้ย ฮัลโหลเฟิร์น
งานเป็นไงบ้างคะแชมป์ราบรื่นดีไหมคะ
โอ้ย ก็ไม่ค่อยราบรื่นนะเฟิร์น พี่เจอนะที่ดินที่ลูกค้าต้องการสวยมากเลยแต่ว่า พี่หาเจ้าของไม่เจอว่ะ
อ๋อแล้วที่ดินแถวไหนเหรอคะ
ก็บ้านไร่อะเฟิร์น
บ้านไร่แถวบ้านเฟิร์นเลยนี่คะบ้านเฟิร์นอยู่แถวนั้นพอดีเลยค่ะแชมป์
เฮ้ยจริงเหรอ
ค่ะ เอองั้นเอางี้ไหมคะพรุ่งนี้เฟิร์น หยุดงานนะคะเดี๋ยวแชมป์กลับมาที่กรุงเทพก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับไปดูอีกทีหนึ่งไหมคะ
เฟิร์น พี่จะบอกข่าวร้ายว่ะคือตอนเนี้ย รถพี่เป็นเสีย
รถเสีย แล้วคุณทำยังไงอะคะฉันเป็นห่วงคุณจังเลยอะค่ะ
เอางี้แล้วกันจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวคืนนี้พี่หาโรงแรมพักก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราก็มาเจอที่นี่เลยนะเฟิร์น
เอาแบบนั้นก็ได้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ
จ้ะจ้ะ โอ้ยเอาไงดีวะเนี่ย ว้าย นี่เราต้องรอเฟิร์นมาหรือวะเนี่ยถึงจะรู้ใครเป็นเจ้าของที่
เออนี่พ่อหนุ่ม เออลุงก็บอกแล้วไงว่าลุงเป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้
ไอ้แก่ เมื่อวานมึงโดนกูไปเนี่ยมึงยังไม่เข็ดเหรอวะฮะ
อ้าว ก็ก็พ่อหนุ่มจะมาติดต่อซื้อขายที่ดินที่นี่ไม่ใช่เหรอก็ก็บอกลุงที่คุยกับลุงเดี๋ยวลุงเป็นเจ้าของที่จริงๆ
มึงเป็นแค่คนเก็บขยะ มึงจะบอกว่ามึงเป็นเจ้าของที่สามสิบไร่เนี่ยเหรอมึงละเมอหรือเปล่าวะฮะ
อ๋อแล้วจะทำยังไง ให้พ่อหนุ่มเชื่อได้ว่าลุงเป็นเจ้าของที่จริงๆอ่ะ
มึงเป็นแค่คนเก็บขยะจรจัดแถวเนี้ยฮะมึงจะบอกได้ไงมึงเป็นเจ้าของที่
อ๋อ
มึงไปไปมึงทำกูเสียเวลารู้ไหม
อ๋ออย่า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 ดูลุงสิ ลุงลุงลุงกลัว
แกนี่มึงกวนประสาทกูเหรอ
ลุงกลัว
เล่น
กลัว
นะ คุณจะทำอะไรของคุณอะแชมป์
ผมกำลังจะ
ทำไมคุณกำลังจะทำร้ายลุงเก๋เขาเหรอ
ลุงเก๋ นี่เฟิร์นรู้จักไอ้แก่จอมละเมอนี้ด้วยเหรอ
จอมละเมอคุณพูดอะไรของคุณอะฉันไม่เข้าใจ
ก็มันปั่นประสาทผมเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นเจ้าของที่ที่นี่
ฉันจะบอกอะไรให้นะแชมป์ ที่ลุงเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของที่ที่นี่อ่ะมันคือเรื่องจริง เมื่อหลายปีก่อนอ่ะ ลุงเขาถูกโกงจนเขาล้มละลายอ่ะ แล้วเขาต้องเอาทรัพย์สินของเขาเนี่ยไปขายมาใช้หนี้ แล้วลุงเขาก็ช็อกล้มหัวฟาดพื้นแล้วก็สติก็เลยเป็นแบบเนี้ย
เออ จริงเหรอเฟิร์น
จริงสิ แล้วนี่เฟิร์นก็ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าแชมป์จะเป็นคนแบบนี้ ทั้งๆที่เฟิร์นก็ทำงานเกี่ยวกับสิทธิเด็กสตรีแรงงานแล้วก็คนชราเฟิร์นพูดสิ่งพวกนี้กรอกหูแชมป์ทุกวันน่ะมันไม่เข้าหูแชมป์เลยใช่ปะ
เออเฟิร์นเฟิร์นใจเย็นนะฟังผมก่อนคุณ
เฟิร์นรับไม่ได้จริงๆอะแชมป์เฟิร์นไม่อยากมีแฟนแบบนี้ละ แชมป์เป็นคนที่แบบ ทำร้ายได้แม้กระทั่งคนที่เขาสติไม่ดีอะแชมป์ก็ไม่ควรทำรู้ปะ เฟิร์นว่า เราเลิกกันเถอะ
เออเฟิร์น เราไม่เลิกกันนะเฟิร์นนะเฟิร์น
แชมป์จะเลิกหรือไม่เลิกมันก็เรื่องของแชมป์นะแต่เฟิร์นจะเลิก
เออ เออเลิกก็เลิก แต่ก่อนที่จะเลิกเนี่ยช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าพื้นที่เนี่ยเป็นของใคร ถ้าแชมป์ไม่ได้งานเนี้ย แชมป์หมดอนาคตแน่เฟิร์น
นั่นมันก็เรื่องของแชมป์นะ แต่ว่าเจ้าของที่เนี่ยเขาก็ยืนอยู่ตรงหน้าแชมป์แล้วนี่ไง
เออ เฟิร์นจะบอกว่าเฟิร์น เป็นเจ้าของที่นี้เหรอ
ใช่ เฟิร์นเป็นเจ้าของที่ดินนี้เองแหละแล้วเฟิร์นก็ยืนยันคำเดิมเลยนะว่าเฟิร์นไม่ขายไปกันเถอะค่ะลุงเก๋
เออ
ไปค่ะ
เฟิร์นเฟิร์น เออเฟิร์นไปนะเฟิร์น ช่วยฉันหน่อยนะเฟิร์น
นั่นมันก็เรื่องของพี่อย่ามายุ่งกับฉัน
เอาไงดีวะไหนจะบ้านไหนจะรถ จะเอาตังค์ไหนผ่อนเนี่ย โถ่เว้ย